ป่าแล่นบึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้อง ทั้งหน้า เฮ้ยแตกดีคักพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยมเฮีย
สุดยอดเลย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมีรุ่นมีรุ่น
เอาเอา ดิ้นตี
บอลบอลมาหันนี่นี่
ตีป่ายังไงฮะฮะคือไผ่ใหญ่แท้
อุ้ย ปื๊ดปื๊ด
พี่น้องคือไผ่ใหญ่แท้
โอ้ ยอุ้ยไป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 
ฮะ ป่าอีหยัง โอ้ยเข่าไผ่อันเข่าเผาหอยเด้อ ฮะเงาเงาพี่น้องคือเป็นอังซี่สิได้บ่สิเหลียบ่เหลียบ่ เหลียบ่นั่นดิ เอาพี่น้องมาเจิมแหใหม่จ้ามื้อนี้ เอาเร็ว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  โอ้แตกดีอยู่แตกดีอยู่
มันคือตึกเฮียนปะ
มันก็บ่คือตึกอยู่เทิงเอ้า
รถ
สั่นออกแล้ว
โอ้ยสายกระไดนี่มันของกัน
ห้วยลองมึงเสร็จแล้วคันบ่เฮ็ดดี
เอาเอา
ปลายัง
มันบ่มันบ่เข้าเหียได้บ่หั่น
สิแม่น ท่านป่าบ่
เอา มันก็หลุดไว้เถอะ นี่ป่ายังต่ำ
ปลาอีหยังแล้ววังหั่น
คือขาดไว้เถอะ
พูด
ขาดให้หลุด
จักละ
นี่เบิ่งดู
เอ้าปลาหยัง
โอ้ยขาดไว้ปัดนี่
ปลาคอหรือปลาโด ปลาคอตัวนั้น
เฮียไม่ยังมาขาดไว้เถอะ โอ้ย
เอาเอาเร็วๆ เอาปลาคอปลาคออีหลีอ่ะ
แสดงว่ามันเอามัน
โอ้
โอ้เดี๋ยว
<laughs> หมานอยู่หมานอยู่
บ่ครับซื้อมาใหม่เลยนี่ว่าท่านได้ใส่ได้นี่
ใส่ ใส่ขาดใส่
ว่า
มันต้องยุดจังหน่อยไหมขันปลาไง
ใส่
เนาะ
ไปเลย
นี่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  ดูนี่
บ่ทันได้มีปลาหยังต่ำขาดปานนั้นนะ นี่แหละพี่น้องผลงานบาทแรกแหกมันจ้ะ
มันอีหลีครับ
เอาก็มันอยู่เด้ล่ะ
แต่ว่าคือขาดเร็วที่เฮียมัน
เนาะ นั่นแหละ เอาเที่ยวที่สองพี่น้อง โอ้มีแต่ห้อยอัน ขี้ ขี้ตมติดล้ออัน รถมา โอ้บ่กล้าลงไปนำ โอ้ยพี่น้อง สิเข้าทางใด
ค่อยเที่ยวค่อยเที่ยว
เอ้าเอาคือสิมีปลาคอสุดเทียแท้เฮ้ย
โอ้โหแม่น
อุ้ยปลาสอยใหญ่ตัวนั้น
โอ้โหโอ้โหนี่
ปลาสอยตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
มันอยู่พี่น้องมันอยู่
เอา
มันอยู่
ตึกแต่บวกนี่ก็สิบ่พอพุ่นติ
มึงดูพี่น้องมึงดู
เอาเอาหวี
หืม
หวี
เกี่ยวเลยนี่ปลาสวยไง
อี
เฮียมันเฮียมัน
เอาหมานแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแต่บวกนี่ก็พอแล้วป่า <laughs> มันส่งมีไหมพี่น้องมันเป็นจังได
ป่ามันพอไปใส่ได้เขาเจ้าขันไว้
อืม ป่าลงใส่น้ำจักหน่อยก่อน ยังลังโฟมก็บ่ได้มาพี่น้อง มาแบบ สมน้ำหน้าเจ้าของไหม <laughs> มันมักจังซี่ นั่นนั่น
เอา
นั่น
เอาพี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องต้อง
พูนน่ะพูนน่ะพี่น้อง เฮ้ย เอาบ้านนี่ เอาหยวกรถตัวได้ออกกระสร้างมัน
เอา
อืมเอานั่น
เดี๋ยว
ออกกระสร้างมัน บ่ออกสุดโตดอก
พี่น้อง
ปลา
จังพี่น้อง
จัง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 งวดนี้เอาหมานคักพี่น้องเอ้ยหมานคัก
จังเลย เหียไหมเหียไหม
อ่อนซ้อนเนาะแหหมานพอชาลี่จ้ะ สนใจก็ติดต่อเด้อทางเบอร์โทรจ้ะ ป่าเล่นบึมบัมบึมบัมอยู่พี่น้อง ทั้งหน้า เฮ้ยแตกดีคักพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยมเฮีย
สุดยอดเลยแหนี่ แตกดีคัก
นี่พอชาลีเยี่ยม
ทั้งเฮาตึกทั้งอันโคกเนาะมันบ่คือตึกในเรือเด้พี่น้อง หนังคนละม้วนเลยคันตึกทั้งโคกกับตึกในเรือนี่ เรือมันก็สิโค้งเค้งเนาะ โอ้พุ่นน่ะป่ายังบ่อนอยู่ทางพุ่นมันตึกวนไปวนมาก็คิดว่าสิได้อยู่เด้ไอ้ โอ้มันคือเป็นตะเมินแท้ นั่นนั่นขึ้นมาแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ยหมานอีกคือเก่าล่ะค่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยออกเครื่องบุดเอา เอามาพอละ <laughs> มันสิออกเบิด โอ้ยโอ้ย ทุลักทุเลเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
มันคือเก่าครับ
นั่นหมานคือเก่าพี่น้อง
<laughs>
โอ้ทั้งเทิงกับติด
หลาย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 
พูดน่ะ อืมเอา จัดไปพี่น้องหมันหมันจ้าไปแล้ว จัดไปไกลๆกันเลยพี่น้อง พวดเฮ้ยเวียงออกไปไกลๆยัง แตกดีปานนี้ ฮ่าโอ้ย
โอ้คุณคุณลูกบอล
เมียบ่อนดีพี่น้องปลาบ่อนดีคักจ้ะ ให้ว่าเขาเจ้าตันไว้แล้วเนาะมองนี้ซ้ำขังป่าไว้จ้ะ
เขาลง ทั้งไตลงแล้วแต่ว่าตัวเหียเขาตัวลง
อืม แสดงว่าน้ำเลิกอยู่เด้อเธอ ใครอยู่เห็ดเสียกมาเหงา <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น
เอาเอา ดิ้นตี
วันบอลมาหันนี่ดิ
ตีปลายังไงฮะคือไผ่ใหญ่แท้
เฮ้ย ปืดปืด
พี่น้องคือไผ่ใหญ่แท้
โอ้ ยอุ้ยไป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 
ฮะ ปลาอีหยัง โอ้ยเข่าไผ่อันเข่าเผาหอยเด้อ ฮะเงาเงาพี่น้องคือเป็นอังซี่สิได้บ่สิเหลียบ่เหลียบ่ เหลียบ่นั่นดิ
ปะคอนี่ปะคอนี่
ปะคอพี่น้องพี่คอปะคอปะคอปะคอ เร็วเร็ว ป้าแสดงว่ามันแล่นอ้อมเผาได้บางหัน วายพี่น้องหมัน หมานอีกคือเก่าคอคือโดอ้ายคอคือโด
เฮ้ย
มันกันนึงคือโดมันกันนึงคือคอนี่
คอคอคอ คอคอคอบุ้ยมันอ้วนแต่มันเบือดป่ากิน้
อุ ยพี่น้อง
ปลาโดปลาโดปลาโด
เนาะเดี๋ยวเบิ่งหางมันว่าแม่นโดแล้วนั่น
ปลาโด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 
เอ้ยกระซ้ำขังป่าไว้มันกินเนาะ <laughs> เอ้าหมานคือเก่าพี่น้อง เอามาจวดอีกเทียพี่น้อง หากพักบอดเน่านี่บ่ต้องห่วงเลยคักแท้ๆนั่นละมันสิอยู่ใกล้ๆป้านั่นละป่า
ลงลงไปข้างใน
ระวังมันสิเมือนเด้อเสียจังหวะเด้เฮ้ย
นัก นักสนม
มันหนักหากพักบอดเน่าพี่น้อง
เลี้ยงว่าไป
หาหมองสิจุ่มก็บ่มี จุ่มกะย่านนั่น กันสิจุ่มกะย่านอันปลาตื่นเนาะ สิเอาถุงปลาไปละเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องตึกแหสามบาทสี่บาท ได้ว่ามันสองโลดติ ได้บ่วะได้บ่วะ เอาเอาบื้ย คือคักแถบานนี่ คือหนักคักแถบานนี่ เอาปลาก็ได้ซั่น หากพักบอดเน่าก็หลายพี่น้อง <laughs> เอา
ไปขึ้น
<laughs> เป็นสั้นงวดนี้สั้นออกดีๆเด้อ เอา ย่างอ้อมนี่แหละพี่น้อง อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ล่ะ โอ้ก็เบิ่งสถานที่นะเนาะเบิ่งหางพักปวดดำปื้อๆอยู่
ทำละ
เลย จวดเลย นั่น ออกดีอยู่ได้ล่ะคันเวียงอันซิดออกดีๆ
พูดอ่ะ ขวด
เฮ้ย เมียพี่น้องเอ้ย
ตำพวกประตู
พุ่นน่ะป่าบ่อนอยู่พุ่น
ไปปุ่นบดไปป่า
ตัวซ้ำบางหันไข่อยู่แต่ว่าอย่าตัวใหญ่เถอะมันแหสิขาด
เนื้อขาดแล้วตัวใหญ่ มึงดูนี่คักมันได้ห้าขวด
โอ้ยพี่น้องคุณน่ะเกียบ
เมียง บ่หนาวานเลย
แม่มันนี่คักก็ขางทั้งพุ่นอีกแสดงว่าขางทั้งพุ่นเป็นตะวันแม่นพี่น้องเฮ็ดจังได
บ่หนาวานเลย
เออนักอึ้งตึงบัด ไปยวกยวกยวก
ไล่เอาบ่สิไล่เอา
ป่ามีอยู่ ป่ามีอยู่ เออเดี๋ยวให้น้ำมัน
อ๋อไว้ ไว้เลยปิดไว้เลย โอ้หนัก
<laughs> แล้วหนักคักพี่น้อง มันสั่นบ่อยากออกเนาะจ้ะอันใดออกก็ออกอันใดบ่ออกก็ส่วนหลาย
ติดกัน ติดเอ็นเอ็นเกียวไหม
<laughs> คักปานหยังแล้ว
เอ็นเกียวมันติด ครับ
มันสิมีอีกบ่สนม มีคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้มีแต่ว่าก็สิบ่หลายดอก
โอ้
ตื่นแล้วป่ามันตื่นแล้ว
ก็มีอยู่ เห็นอยู่
ป่ามันตื่นแล้ว
ป่ามันเริ่มเข้าไปอยู่กลางได้เนาะเลียวเบิ่งเนาะ
เออป่ามันตื่นแล้ว
เฮ้ยเอา เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เวียงไปไกลๆ เออ
ของหยังเนาะ
ของปลา <laughs> นี่คือเก่าล่ะนะ
โอ้ อันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ย
อืมปลาก็ได้หลายตัวอยู่ดอกอันหยะก็ได้ มันสิเอาขึ้นได้บ่ล่ะ
เราเต็มเลยเหรอ
<laughs> เออ
โอ้ ค่อยเดินค่อยค่อยค่อยอยู่ หนักจริง
<laughs>
ได้อยู่แล้วแต่ว่าขี้ตม
ขี้ต้มหลาย